เอาเลยครับสวีดัสสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Banpratou นะครับคลิปนี้เป็นคลิปผี Roblox นะฮะ map อะไรไม่รู้เป็นคลิปที่ตัดมาจากไลฟ์นะครับขอไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันนะครับให้ไปดูกันเอาเองแล้วกันยังไงก็รับชมกันให้สนุกนะครับผม
เราต้อง speed นะเนี่ยเรา
เออเราต้องเราเราเตรียมก่อนนะเดี๋ยวพอเราเตรียมห้องนี้พูดเดี๋ยวเราพุ่งเข้าไปเลยโอเคไหมสี่คนตึงๆโอเคป่ะเราเตรียมห้อง player นี้นะเอา
อ่า โอเค
player ตรงกลางนะสาม
อ่า
สองหนึ่งไปอื้อหือกูมาแล้วไอ้
อ้าว
เอาแล้วเนาะ
น้องโอ้มันน่าจะเล่นได้เยอะกว่านี้เนาะแบบสักห้าหกคนแบบตี้แบบเลือกได้เยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย
นะ เฮ้ย
เฮ้ยกูค้างเลย
อุ๊ย
<laughs> กูค้างเลยกูเปิดหนังสือยังไม่เปิดคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยอุ้ย
ค้างด้วย
โอ้โหเหี้ยเพลงกูอยู่ไหนวะกูไปเปิดเพลงก่อน <laughs> รู้สึกถึง
แน่จริงอย่าเปิดดิโอ้โฮกระจอกขนาดนั้นเชียว
ไอ้คิว อ่ะกูยอม
กูยังเปิดเสียงสุดเลย
เอออย่าง
โอ้โห
โอ้
นั้นเดียว
ใจดีใจดีกูไม่ได้กลัวเหมือนกูนี่ไอ้เหี้ยอ่ะกูไม่เปิด
มันมีคนเยอะที่ไม่กลัว
ใช่กูไม่เคยร้องเลย
กูกลัวไงไอ้เหี้ยโอ้โหเมาส์หันโคตรเร็วไอ้เหี้ย
จริง
first person มันไม่เหมือนแบบมุมมอง เฮ้ย <laughs> เดินไปตาย
มึงอย่าบังกูดิ <chuckles>
กูก็มึงที่มีเยอะตรงเนี้ยมึงก็เดินหลบไปดิ <laughs> กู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 เป็นตุ๊ดได้ไหมกูกูขวัญออกกูอยากให้กูอยู่คนเดียวโอเคไหม
เฮ้ยกูถ่ายกล้องไอ้น้อง
เราต้องไปแล้ว เออกูกดกล้องเลยถ่ายเลย
เฮ้ย
อ้าว
น้อง
อ้าวอะไรวะ
โอ้ย
อะไรวะ
พอพอกดกล้องแล้วแม่ง
เข้าเนื้อเรื่องเลยวะ
อืม
แม่งมาเนื้อเรื่องเลยวะ ลดเสียงเกม โอ้โหเอ้ยโอ้โหเย้ยแม่งเอ
วิ่งเฮ้ย
อ๋อเดินไม่ได้
กดชิปไม่ได้
้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่กด E ตัวนี้เปิดได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คุณต้องมีกุญแจ
โอ้ยเฮ้ยกู สัตว์เอ้ยแนะนำให้กด C บ่อยๆนะ C บ่อยๆอ่ะกด C บ่อยๆเฮ้ยไอ้กด
ซี่ทำไม
C บ่อยๆนี่มันจะตายหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเต็มหน้าอะไรไปเบิร์ดคือถ่ายอย่างนี้อ่ะ กูเป็นนักกล้องเองไปเลยเบิร์ด
มันต้องหากุญแจเว้ย
โอ้โหเหี้ยเลยเกมแม่งเหี้ยเกินเหี้ยมากกูเลยเหี้ยจัด
หาดิ
เกมเขาดีจะตาย
เออ
โอ้ย
อาจจะเป็น chapter กดกดเย็นร้อน
เจมไปไหนวะตามไปด้วยดิ
กูหากุญแจอยู่โอ้ติด
เออกูหาอยู่
ติดอะไรวะ
<laughs> มึงติดเก้าอี้
<chuckles> ไอ้
ติ๊ด ติ๊ด
เฮ้ยมึงเห็นกากบาทนู้นไหมกูติดอีกแล้วว่ะ <chuckles>
มึงเดินมึงชอบเดินติดอะ
ติ๊ด
นี่ไง
ไหนถ่ายทำ
เปิด
โอ้ย
เปิดโปรเจกเตอร์
สีเหี้ยอะไรวะไอสัตว์เขาบอกให้กด
มาให้เปิดโปรเจกเตอร์
turn on projector ให้กดภาพ projector ไว้กดเปิดดิกดโดดกดโดดไงวะ
มันกดไงอะ กดคลิกเหรอ
เอาเมาส์จิ้มอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกู กดตัว C ไป
โอ๊ยมันมันติด <chuckles> เออมันมันติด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 อย่าบอกนะว่ากูต้องมากดตรงโปรเจกเตอร์อะ
เออกดตัวโปรเจคเตอร์ว่าลองก็ขยับขยับอะไรลองถือกล้องบ่อยๆแล้วก็ลองอันนี้ดูกดกดแบบนี้บางทีต้องกด
ไม่ได้ว่ะ โอ๊ย
C พื้นที่มันจะเปลี่ยนด้วยอะ เราอุ้ยเฮ้ย
งั้นโบ๊ทตามกูโอะ
เอาว่าไงเพื่อน
อย่าบังดิอย่าบังดิ
เฮ้ยอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวขอร้องอย่าทิ้งกูไว้คนเดียว
มึงเห็นสีชมพูเขาดิ้นไหม <chuckles>
เออกูกูเห็นอยู่กูเห็นตามตามตามจำพูไปก็ได้ ไอ้เหี้ยโคตรลูกลูกตุ๊ดเลย
เปิดกล้องค้างเลย
ไอ้เจมาตรงนี้กดซีนะ
ว่าไงครับว่าไงครับ
กดซี
ตีเลย
เว้ย
อ่ะกด C อ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มาเลยเพื่อนฉันเธอสด
เฮ้ย
ฉันต้องการฉีดฉันต้องการฉีด ฉีดที่ไหน
กูกูกูก้มไอ้กูก้ม
โอ๊ย กูโดนดีดมาห้องต่อไปเลย ไอ้นุ้ยแบ่งกันดูบ้างดิ
มึงก็ดูไปดิกูกูเห็นแล้วกูเห็นไกลๆแล้ว
โอ้
โอ้ย ถ้าเดินไปมันจะอุ้ยไม่เดินดีกว่า เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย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 อย่าทิ้งกูไว้คนเดียวอย่าขังกูไว้คนเดียว ขอร้องเฮียอะไรวะติดติดติด
นี่ไงไสยเวท
ในไสยเวท เฮ้ย
นี่ไง
มีนิดหน่อยแต่เร้าใจ
มีใครเจอรหัสไหมมีตู้เซฟด้วย
กดกล้องแล้วดูอะ มันไสยเวทเว้ย
กดดูซีแม่งมากูหลับตาเลยกูกูไม่ดู
<chuckles>
โอ้
เคยเจอ
เอ๋ อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ๊ย
เจอเจอตู้เซฟอ่ะ
เสียงคุยอะไร
<chuckles>
กูเจอตู้เซฟเพื่อนต้องต้องมีรหัส
กูกูเดินตามมึงแล้วกูกูขอไปด้วย
ไอ้ อย่าเบียดกันดิ
มันต้องเบียดกันเข้าใจไหมมันต้องเบียดกันมันกลัว
แจ
ได้กุญแจแล้วเหรอ?
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่
เออ มันเปิดไฟฉายได้นี่หว่า
แจไหน
ไอ้เหี้ย กูก็ไม่เปิด
เปิดเลยไหนไม่มีให้อะไรเลยแต่ก็
กูจะไม่รู้ว่ากูเดินติดพวกมึงกูจะเดินอุ้ย
<chuckles> ม
เฮ้ย กดต้องเลยไม่มีอะไร
เออดีพวกมึงพูดเลยพากไปเลยพากไปเลยกูเดินตามมึงเองไอ้เหี้ยเอาเลยเต็มที่กู
เข้าไปดิ
เดินดีกว่า
ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกูจะอยู่กับพวกมึงงี้แหละกูจะตายหลังพวกมึงเงี้ยไปเรื่อยๆเอาเดเอาเด
กูจะออก
อ่าเอาเอาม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 า อุ้ยไอ้นุ้ยกดซีมีแล้วป่ะนุ้ยอุ้ย
เข้าไปดิ ฮะ อะไรวะ?
รถไอ้
กดซีสิ มีแล้วป่ะ
เดี๋ยวแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยเออกูหลับตาแล้วไอ้เหี้ยกู
เจ๊ข้างหน้าไป
มันเขียนว่าอะไรวะไอ้เจลองลองกดตัวซีตรงกระจกนี้ดูดิลองกดตัวซีตรงกระจกนี้ดูดิ
กดแล้ว
มันเขียนว่าอะไรวะ
อย่า อย่า อย่าไว้ใจพวกเขา
เอาไว้ใจพวกเขาโอเค
มันบอกว่าอย่าไว้ใจมึงอะ
ไม่เกี่ยว
พวกมึงมันอันตราย
แสดงว่าไม่มี jump scare แสดงว่ากูดูได้
อย่างงี้ก็ขึ้น อย่างงี้ก็ขึ้นบันไดได้แล้วสิเพราะ
โอ้ยภาพแม่งหลอนจัด
ใช่
ได้กุญแจมาแล้ว
เลยวะเหี้ย ไหน
ไอ้
ตามกูมา
ได้กุญแจมาพวกมึงเอากุญแจไหนกูยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ไอ้
นี่ไง กูได้แล้ว ในชักโครกไง
ชักอ๋อมี
เออกูได้แต่จะโกง
ไหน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 เอ้ยอย่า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 ทิ้งกูไว้คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุ้ยปากูไปเอาก่อน
คุณหนูทางนี้
เอ้ยเจไม่ยืนเป็นผีเลยเฮีย
ตามกูมา
เจมึงจะพากูไปเอากุญแจใช่ไหมเฮ้ย
นี่ไงเนี่ยทุกโคกเนี่ยเอาเอายังไง
ตาม ตามกูมา ตามกูมา
กูกูกูยังไม่มีกุญแจเจ
กูจำทางได้ ไม่ต้องใช้ ใช้แค่คนเดียว
โอเคโอเคกูกูเชื่อมึงกูเชื่อมึง
เออเป็นไรอ่ะไม่
เชื่อกู เชื่อกู กูจำได้
อยู่อยู่ที่บ้านกูทีอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้เขาบอกทางนี้ทางนี้ว่ะ
อ้าวกูหลง
กูตามอุ้ยเจ
<chuckles>
อย่าหันมาอย่างนี้ดิเฮ้ยเฮ้ย
นี่ ใช่เหรอ ทางนี้เหรอ แต่ตรงนี้มันมีประตูนะโอ๊ย
เฮ้ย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 เจอะไรวะเสียงเหี้ยอะไรวะ
อะไร
อย่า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 ทิ้งกูไว้คนเดียว
ไม่รู้ อย่าชนกูดิกูตกบันได
อย่าอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวขอร้อง
โอ๊ย มึงชนกูอะ
เฮ้ยพูดอะไรแล้วอ่ะ
ไอ้ <chuckles> เดินไม่ได้ ติด ตัวติด มึงอยู่ไหนอะ?
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนกันเฮ้ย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 อย่าทิ้งกูไว้ก่อนมารับกูหน่อยขอร้อง
<chuckles>
เฮ้ยบอสกูได้เข็มแล้วเอาละกูต้องเปิดกล้องแล้วฉีดไอ้ตู้ฉีดนะโอเคตามนี้เลย
กู พวกมึงเขาบอกทางนี้เขาบอกว่าห้องทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
ไอ้ ไอ้นุ้ย ไอ้นุ้ยมันฉีดอะ ไอ้นุ้ยฉีดดิ มึงรออะไรอะ
ฉีดแล้วมีคนมีคนฉีดไปแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็รู้อยู่มันมีแล้วกูจะกดทำไมวะ
เปลี่ยนรูปเลยไอ้เหี้ย ตามเขาตามเขาตามเขาเขาทำไว้หมดแล้วมามามา
เออเออกูกูตามอยู่กูตามอยู่กูตามอยู่ตาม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 คนรู้ทางอย่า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 ปล่อยกูไปข้างหลังอย่าอย่าปล่อยกูไปข้างหลังสิ่งเหี้ยอะไรวะ
กดตีกดตีบ่อยๆนะกดตีบ่อยๆนะหลอนเนี่ย ล็อกเลย
กูเดินติดแล้วโอ๊ยอย่าผลักกูไป
เอ้าอะไร
โอ้ยที่ที่มาขำได้คนเดียวอะ
อุ้ย
เฮ้ยมีโหมดปิดได้
อุ้ยใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้คำนี้ใช้ไม่ได้
ไม่ได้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 
ไอ้ยี่พวกมึงเล่นกันไปได้ยังไงวะฮะ
นั่นดิกดซีเลยมีอะไรไหม
เฮ้ยมีปืนมีปืน
กูใส่เสื้อกันหนาว
ปืน
ขอปืนได้ไหม
ไหมกู
นี้รีโมทไอ้สัตว์ <laughs> ปืนนี้อะไรรีโมทไอ้เหี้ย
เนี่ยข้างข้างล่างเนี่ยมีปืนกด
เฮ้ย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 
C ดิ
ไหน
ทำไมไม่
นี่ข้างล่างเนี่ยมีปืน
เออเออเออกูกดแล้วอุ้ยอุ้ย
กดกด C ดิ
กดแล้วกดแล้วกดกดสีแล้ว
เอ้าบังว่ะ
ทำไมมันมันมันมี
เนี่ยข้างล่างอะตรงตีนมึงอะ
เออกูเห็นแล้วแต่เออกูเห็นแล้วมันมีปืนกูเห็นแล้วแต่เก็บไม่
เห็นไหม
เออ
ได้
เก็บไม่ได้ไง
อ้าวแล้วกูเลยกูกดทำไมวะ
เปิดกล้องทำไม ภาพก็เห็นไอ้เหี้ยเปิดกล้องเหี้ยอะไร
อะไรอะไร
โง่
กูยืนเป็นผีเลยไอ้เหี้ยกู
ทำไมห้องมันมืดทำไมห้องมันมืดดูมืดไป
ตามตาม คงตามคนรู้ทางมักจะปลอดภัย ตามมาอยู่ปะเออตามอยู่ค่อยชั่วหน่อยอย่าให้กู
เออใช่
มึงไม่ได้เห็นในกระจกเหรออย่าไว้ใจพวกเขาอะ
อยู่หลัง ไม่เห็น ไม่ดูกูไม่ดูกูไม่ดู
พวกเขา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอะ
พวกเขาอาจจะเป็นคนนี้
<laughs> จะจะหลอกให้กด C ใช่ไหม
เปิดกล้องดิเปิดกล้องดิเปิดกล้องดิ
ไอ้กูมึงกดดิมันมีอะไรปะมีอะไรปะนุ้ยกดดิ
ว้าว
เฮ้ย มีอะไรปะ
อุ้ย
อุ้ย
ฉันคิดว่าฉันสามารถ
อ๋อ
ผ่านตรงนี้ได้ต้องระวังมือหน่อยด้วย
ไอ
เฮ้ย
้กูไปแล้ว
โอเค
เข้าด้วยเข้าด้วย
ไปเลย
เออปุ่มเอ้ยทำไมกูไปไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย มันต้องกด C เข้าอ่ะมันต้องกด C เข้าอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตีดิ
อ๋ออ๋ออุ้ย
ไอ้นั่นใครอ่ะ
อี
ไม่ใช่อมใครก็เลยเป็นแบบ
โอ้ย เฮ้ยทำไมมัน มันเออกูอยู่ไหนเนี่ย
วางมือดิบอสกดตีดิ
เออเออ อ่ะกด C C โอ้ย
แหว
กด F
เปิดกล้องมันเดินผ่านมาเออ
โอเค
ไอ้บอสไม่อมใครก็ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้ย มันนี่เอาไป
ยัง เฮ้ย
ให้มันจะอมใครก็ไปเลยก็ได้
เราต้องเล่นเกมนี้เป็นไอสัตว์มันมองมึงอยู่ข้างหน้านั่นน่ะโอ้ยหัวใจกูจะวายตายเย็ดแม่เอ้ย
เอาเปิด เอาปิดกล้องได้ปิดกล้องได้ดีกว่าไอ้เหี้ยน้อง
ไอ้นุ้ยไปดิกูถ่ายรูกูถ่ายอยู่กูอัดวิดีโอไว้อยู่
<laughs> ถ่ายอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
เอาแค่เนี้ย
สวัสดีครับ
โอ้ไม่นุกเลยทำได้แค่นี้เหรอ
อ่ะห้องโล่งๆดีกว่า
โอ้ใช้ไม่ได้
ทำได้แค่นี้
หรือเปล่า
ใช้ไม่ได้
ทำได้แค่นี้
เอาเช็คที่โอเค
เออเออใช้ไม่ได้อย่าเบียดดิ
ไม่มีอะไรนะ เออกูอุ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเบียดไม่ใครเบียดมึงเลยนะมึงเดินอยู่คนเดียวเนี่ย
อย่าเบียดดิ อย่าเบียดดิ มันบอกมันกำลังวิ่งอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอย่าเบียดดิโอ้
เฮ้ยอะไรมึงจะตะโกนทำไมแล้วเฮ้ย
อะไร
<chuckles>
อ้าว
กูไปแล้ว
เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย เฮ้ยมัน jump scare แค่นี้เฮ้ยแสดงว่าไม่น่ากลัวมากแสดงว่าไม่เหมือน
อ้าว ใช่
Mimic Mimic นี่มันมาตอนไหนไม่รู้นี่คือเห็นตัวไง
อ้าวมึงตายกันเหรอ
เออกูตายก
ใช่ใช่ตายู
ตาย
ไหวมีแต่พวกกระจอกเท่านั้นที่ตายเว้ย
แล้วมึงกลับมาได้ไงวะ
กูกดกูวิ่งตามสีชมพูมาไง พวกมึงอะใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
<laughs> เฉยไม่ได้อะ
ใช้ไม่ได้
มามากับเพื่อนมันจะไม่กลัวเว้ยกูค่อนข้างมั่นใจ
ยุชานไปไหนแล้ววะ
สิ่งเหี้ยอะไรวะ
ไม่น่ากลัว
อุ้ย
อู้
อุ้ย
อะไรอะ
<laughs> เอ้ยกูเริ่มแข็งแกร่งแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกดอุ้ยเสียงเชี่ยอะไรวะ
กดกล้องเลยเป็นไง
ห้าสองสามสามรหัสหรือเปล่าวะ
เฮ้ย ห้าเจ็ดสาม
ห้าสองสามสาม
เอ๊ะ มามามา
ห้าเจ็ดเหี้ยอะไรล่ะ
มึงดูในกระจกได้เปล่า
ไม่ดู
ถ้ามึงดูมันจะเขียนว่า อย่าไว้ใจพวกเขาอะ พวกเขาคือกูเว้ย ห้าเจ็ดสาม
<laughs> นุ้ยอย่าทิ้งกูขอร้องกูไม่กลัวแต่กูอยู่การเกลียดการอยู่คนเดียวมาก
เออได้แต่กระดาษแผ่นหนึ่งก็โง่โอเคอ่านเลย
อย่าไว้ใจพวกเขา เฮ้ย เข้าไป
เขาไปขึ้นข้างบน
ไม่ได้ข้างบน ในรูอะ เปิดกล้องแล้วเข้าไปนุ้ย
เนี่ยเขาอยู่ข้างบนเนี่ยกูนำเองมาเดี๋ยวกูนำเอง อุ้ยไอ้ yes แม่โอ้โหแค่นี้เองเหรอเอ้ยพวกมึงมาด้วยกันหน่อยดิฮัลโหล <laughs> นุ้ยมึงตามมาชั้นบนเว้ยนุ้ย
โอ๊ย แค่นี้เองเหรอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
<chuckles> อุ๊ย ใช้ไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ย มันดิ้น มันดิ้น ดิ้น
เอาไม่ดีแล้วอ่ะมีแค่นี้เองเหรอ
<chuckles> ดิ้น ๆ ๆ ๆ <chuckles>
ไอ้กูไอ้กูเริ่มแข็งแกร่งแล้ววะ
เฮ้ยประตูนี้ ประตูนี้
เริ่มแข็งแกร่งแล้ว คำอุ้ยกดตัว Q ดิเอ้ยกดตัว C ดีกว่า อ๋อนี่ไงเอาเอามาอ๋อตัว Q กดตัว C แล้วก็เดินเข้าไป โลเฮ้ยมี มีค้อนว่ะ
มีไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เฮ้ย อะไรอะ ฆ่า อันนี้คืออะไรวะ กดฆ่าสิ
เฮ้ยกด
รออะไรอะ
สีเขียวมักปลอดภัย
กูกดฆ่า กู
เฮ้ย
เออกดฆ่าเลย
กูได้
กูกูกูกดเขียวไปอ่ะ
ประตูแดงไอ้น้อง
กูกดเขียวไป
ไฟฉากเหมือนกันเลย
กูหลับตาเลย <laughs> กูหลับตาแล้วกูไม่อยู่แล้ว
คุณฆ่าและออกจากโรงพยาบาล เออ อะ อันนี้คือสิ้นสุดแล้ว
อะไรวะ
จบแล้ว
ฮะ ฮะ
อ่าที่จบแล้วโอเค
จบแล้ว จบแล้ว
จบแล้ว
เฮ้ยมัน
ใช่จบแล้ว
ไอ้ ก
เฮ้ย จบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจบแล้ว
ไอ้แค่นี้เงย
เฮ้ยแค่นี้เองเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยออกเกมออกเกมออกเกม
เอาเลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Roblox แมพผี ตามจริงเนี่ยถ้าเกิดเล่นกันหลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับเพราะมากับเพื่อนนะฮะมันเลยผีจะไม่ค่อยน่ากลัวเลยขำๆมันซะส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดเล่นคนเดียวเนี่ยผมคิดว่าอัน map เนี่ยน่าจะหลอนๆพอสมควรเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ Banpratou ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ